สวัสดีครับ พบกับผมเฮียซ้งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ทีเด็ดฟุตบอลมันๆในวันนี้ เฮียอยากจะขอแนะนำ หากใครที่กำลังมองหาเว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือ ระบบออโต้ ฝากถอนง่าย โอนไว ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องแจ้งสลิป เฮียได้ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วนะครับผม และที่สำคัญนะครับผม ตอนนี้ทางสปอนเซอร์ได้จัดกิจกรรมแจกอีกแล้วนะครับผม รอบนี้เป็นคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลและทีมที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในพรีเมียร์ลีกณเวลานี้ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าแฟนเพจ Facebook เฮียซ้งได้เลยนะครับผม ไปกันที่คู่แรกเลยนะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคริสตัล พาเลซจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮม ยูไนเต็ดคู่นี้จะลงเตะในเวลา ตี 1 ของค่ำคืนนี้นะครับคริสตัล พาเลซตอนนี้รั้งอันดับที่ 13 ของพรีเมียร์ลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 19 นัด ชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 8 นะครับผม ผลงานล่าสุดเนี่ยบุกไปโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มยับไปถึง 4-0 ส่วนทีมเยือนอย่างเวสต์แฮม ยูไนเต็ดตอนนี้ทำแต้มขึ้นมารั้งอันดับ 7 ของพรีเมียร์ลีกแล้วด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 19 นัด ชนะ 9 เสมอ 5 แพ้ 5 นะครับผลงานล่าสุดจะเป็นในส่วนของถ้วย FA คัพนะครับผม เปิดบ้านถล่มทีมจากลีกวันอย่างดอนคาสเตอร์โรเวอร์ 4-0 คู่นี้นะครับเจอกันล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ 17 ธันวาคมปี 2020 ในบ้านของเวสต์แฮม ยูไนเต็ดและก็เสมอกันไป 1-1 และเกมนั้นเนี่ยคริสตัล พาเลซเหลือแค่ 10 คนนะครับผม ส่วนเกมล่าสุดที่คริสตัล พาเลซเป็นเจ้าบ้านเจอกันเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมปี 2019 นะครับ และก็เป็นคริสตัล พาเลซนะครับที่เปิดบ้านเฉือนเอาชนะเวสต์แฮม ยูไนเต็ดไป 2-1 แต่เกมนี้นะครับมันไม่ง่ายเหมือน เกมก่อนนะครับผมเฮียมองว่าคริสตัล พาเลซเนี่ยไม่สามารถที่จะต้านทานความร้อนแรงของเดวิดมอยไปได้นะครับเพราะถ้าดูจากสถิติแล้วเวสต์แฮม ยูไนเต็ดตอนนี้เก็บชัยชนะได้ 5 นัดรวดทุกรายการนะครับผมและเกมล่าสุดเนี่ยที่เวสต์แฮมแพ้นะครับผมต้องย้อนไปถึงวันที่ 22 ธันวาคมปี 2020 นะครับแพ้เชลซีไป 3-0 และหลังจากนั้นสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับผมเพราะตอนนี้เนี่ยเวสต์แฮมได้มิเคลอันโตนิโอกองหน้านะครับผมยืนปักหลักนะครับในแดนหน้าเรียกได้ว่าคมจริงๆนะครับตัวนี้และแดนกลางอย่างโทมัสซูเชกเนี่ยคุมกลางได้เหนียวแน่นมากๆนะครับผมตอนนี้เรียกได้ว่าเวสต์แฮมเนี่ยเป็นทีมที่ ต่อกรด้วยยากทีมหนึ่งเลยนะครับผมเรียกได้ว่าผิดคาดผิดฟอร์มจากที่เรามองเดวิดมอยกันมาตั้งแต่แรกๆนะครับผมเกมนี้เฮียมองว่าเดวิดมอยมีดีพอที่จะเฉือนเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้นะครับผมดังนั้นคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนของเดวิดมอยคือเวสต์แฮม ยูไนเต็ดนะครับ คู่ต่อมานะครับผมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมนิวคาสเซิลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ดคู่นี้จะลงเตะในเวลา 01:00 นของค่ำคืนนี้นะครับนิวคาสเซิลตอนนี้รั้งอันดับ 16 ของพรีเมียร์ลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 19 นัดชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ไปถึง 10 นัดนะครับผลงานล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับแอสตันวิลล่ามา 2-0 ส่วนทีมเยือนอย่างลีดส์ยูไนเต็ดตอนนี้รั้งอันดับ 12 ของพรีเมียร์ลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 18 นัดชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ไป 9 นะครับผลงานล่าสุดเปิดบ้านพลาดท่าแพ้ให้กับไบรตันแอนด์โฮปไป 1-0 คู่นี้เจอกันล่าสุดเมื่อวันที่ 17 ธันวาคมปี 2020 ในบ้านของลีดส์ยูไนเต็ดและก็เป็นลีดส์ยูไนเต็ดนะครับที่ถล่มนิวคาสเซิลไปถึง 5-2 นะครับส่วนเกมล่าสุดที่นิวคาสเซิลเป็นเจ้าบ้านเนี่ยต้องย้อนไปถึงปี 2017 กันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็เสมอกันไป 1-1 นะครับเกมนี้นะครับผมเฮียมองว่ายังไงใครๆก็มองลีดเฮียก็มองลีดนะครับผมเพราะตอนนี้เนี่ยเก้าอี้ของสตีฟบรูซเนี่ยเรียกได้ว่าร้อนเป็นไฟเลยนะครับผม มีโอกาสที่จะกระเด็นตกเก้าอี้ตามแฟรงค์แลมพาร์ดไปติดๆนะครับผมดังนั้นคู่นี้เฮียมองว่าลีดส์ยูไนเต็ดจะบุกมาเอาชนะนิวคาสเซิลได้และสตีฟบรูซจะตามแฟรงค์แลมพาร์ดไปด้วยอีกคนหนึ่งนะครับผม คู่ต่อมานะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเวสต์บรอมวิชอัลเบียนจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้จะลงเตะในเวลา ตีสามสิบห้า นาทีของค่ำคืนนี้นะครับผมเวสต์บรอมวิชอัลเบียนตอนนี้รั้งรองบ๊วยของพรีเมียร์ลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 19 นัดชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ไปถึง 12 นัดนะครับผมผลงานล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดมา 2-1 ส่วนทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 18 นัดชนะ 11 เสมอ 5 แพ้ไป 2 นะครับผลงานล่าสุดเนี่ย จะเป็นในส่วนของถ้วย FA คัพนะครับผมบุกไปเอาชนะเชลแฮมทาวน์มา 3-1 เรียกได้ว่ายิงชนะแต่ไม่ถึงราคาที่ตั้งไว้นะครับผมคู่นี้นะครับเจอกันล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ 16 ธันวาคมปี 2020 ในบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เสมอกันไป 1-1 นะครับผมส่วนเกมล่าสุดที่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเป็นเจ้าบ้านนั้นต้องย้อนไปถึงปี 2017 กันเลยทีเดียวนะครับผมและเกมนั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกมาเฉือนเอาชนะไปได้3-2 เกมนี้ก็เช่นกันนะครับผมเฮียมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมีขุมกำลังที่ดีกว่าอยู่แล้วนะครับและด้วยสถิติที่เก็บชัยชนะมาถึง 10 นัดติดนะครับผมรวมทุกรายการนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้หยุดแมนเชสเตอร์ซิตี้ยากมากๆนะครับผมเฮียมองว่าชนะแต่ไม่ถึงราคานะครับผมเพราะตอนนี้เควินเดอบรอยได้รับอาการบาดเจ็บอยู่นะครับผมยังไม่ระบุวันที่จะได้กลับมานะครับผมดังนั้นคู่นี้เฮียมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงไม่ถึงราคาขอเลือกเชียร์ไปที่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับผม คู่สุดท้ายนะครับผมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเซาแธมป์ตันจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลคู่นี้จะลงเตะในเวลา 3:15 น.ของค่ำคืนนี้นะครับเซาแธมป์ตันเจ้าบ้านตอนนี้รั้งอันดับ 10 ของพรีเมียร์ลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 18 นัดชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 5 นะครับผลงานล่าสุดจะเป็นในส่วนของถ้วย FA ครับและก็เจอกับอาร์เซนอลนี่แหละครับผมและก็เป็นเซาแธมป์ตันนะครับที่เปิดบ้านเฉือนเอาชนะอาร์เซนอลไป1-0 ส่วนผลงานล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนั้นเซาแธมป์ตันบุกไปพลาดท่าแพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้มา2-0 ส่วนทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะครับตอนนี้รั้งอันดับที่ 11 ของพรีเมียร์ลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 19 นัดชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ไป 8 นะครับผลงานล่าสุดก็คือเจอกับเซาแธมป์ตันนี่แหละครับผมตามที่เฮียพูดไว้เบื้องต้นนะครับผมบุกไปพลาดท่าแพ้ให้กับเซาแธมป์ตันในถ้วย FA ครับ1-0 ส่วนผลงานล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนั้นเปิดบ้านถล่มนิวคาสเซิลไป3-0 คู่นี้เจอกันล่าสุดนะครับผมก็อย่างที่เฮียบอกไปเลยนะครับว่าเจอกันในถ้วย FA ครับนะครับแต่ถ้าเจอกันล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนั้นในบ้านของเซาแธมป์ตันก็ต้องย้อนไปถึงวันที่ 26 มิถุนายนปี 2020 นะครับผมแล้วก็เป็นอาร์เซนอลที่บุกมาเอาชนะไปได้2-0 เกมนี้นะครับผมเฮียมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะจัดตัวที่แตกต่างจากเกม FA ครับนะครับผมและมีโอกาสที่จะเฉือนเอาชนะเซาแธมป์ตันไปได้นะครับผมเพราะถ้าดูจากขุมกำลังแล้วเกมที่ผ่านมาเซาแธมป์ตันใช้ตัวหลักลงเล่นนะครับผมเรียกได้ว่าต้องมีเหนื่อยมีกรอบกันบ้างนะครับผมเกมนี้มองว่าเซาแธมป์ตันจะต้านทานอาร์เซนอลไม่ไหวนะครับและจะเป็นอาร์เซนอลที่ล้างแค้นจากเกมที่ผ่านมาไปได้อย่างน้อย 1 เม็ดนะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับผมสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในค่ำคืนนี้สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับทีเด็ด4ทีมสำหรับค่ำคืนนี้ก็คือเวสต์แฮม ยูไนเต็ด ลีดส์ ยูไนเต็ด เวสต์บรอมวิชอัลเบียนและก็อาร์เซนอลนะครับ อย่าลืมนะครับ หากชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันนะครับผม และใครสนใจคู่ไหนเป็นพิเศษแล้วก็สามารถติดตามเฮียมาในแฟนเพจ Facebook ของเฮียซ้งได้เลยนะครับผม เฮียจะคอยตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับผม และที่สำคัญที่สุดนะครับ ใครต้องการสนับสนุนเฮียซ้งนะครับผม สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างที่เฮียปักหมุดไว้ให้นะครับ เพื่อสนับสนุนเฮียซ้งให้ได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ